วันนี้มา ลงไถลงนาคือเก่าครับ ดูยายอ้วนดูอุ้ย โอ้ยยายอ้วน
พามานานะคะแม่แม่ทักทายยามเย็นนะคะสี่โมงครึ่งแล้วนะคะตอนนี้มานาค่ะ มาดูนาฝนตกทุกวันเลยนะคะสุรินทร์
เน่นอนปิดล็อกแบบไหนเนี่ย
ระบายน้ำออกเหรอ
ไม่ใช่ เซาะเซาะบนแน่ล่ะ บนแน่บนแน่ตี อู้
อันนี้เราเพิ่งจอดรถไว้นะคะแล้วก็เดิน
กูจะให้วันมองเลยแม่น่ะ
อืม เดินไปที่นา นาคุณปู่คุณย่านะคะ มาบ่อยแล้วค่ะนานี้ <laughs> มาอีกแล้ว กล้องแบบอย่างสั่นมีน้ำอยู่นะคะนี่เห็นไหมอันนี้ไม่ใช่นานาเรานะ นู่นเดินเดินไปอีก ไกลอยู่ <laughs> ควาญไมค์เดินไม่รอเลย ถ่ายบรรยากาศนะคะมาให้ชมนะคะแม่แม่ อยู่แต่นา เป็นชาวนาเนาะ <laughs> ทำนา
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไหนตรงไหนนี่ อีกไกลอยู่นะคะแม่แม่ <laughs> เดินไม่ทันเขาหรอกเรา ไปเรื่อยๆ ธรรมชาติอุ้ยนู่นนู่นนู่นศาลาเอราวัณนะคะเห็นไหม ปลายนู่นนะคะปลายแดงๆนู่นนะคะแม่แม่นู่น ศาลาเอราวัณวัดป่าอาเจียงนะคะ รถเราอยู่นู่นนะ อันนู้นรถเราสีขาวๆนะคะนู่นค่ะ ไปไปกันต่อ <laughs> อุ้ยเสียงเขียด เขียดร้อง รอบนั้นมาตอนเช้าวูแดดร้อนมากนะคะช่วงเช้า ถ้ามาตอนเย็นอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ มันก็ค่ำเรื่อยๆใช่ไหมแม่แม่ตะวันตกดินอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไม่ค่อยร้อนนะ ไม่ค่อยร้อนเหมือนตอนเช้าตอนเช้านี่แดดแรงเลยค่ะ สวยสวยนุ่น น้ำ ป๊าดควาญไมค์เขาเดินไป เอาอันนี้เขาหวานแล้วบ่นอันนี้น้ำเยอะมาก ไม่รู้นาใครเป็นนาใครนะคะแม่แม่ อันนี้ น้ำเต็มเลย อยู่ต่ำกว่าเขา ฝนตกค่ะ ตกเช้า เช้า เที่ยงบ่าย ตกทุกวันนะคะ บางวันก็ตกตอนเย็นก็มี แล้วก็เมื่อคืนนี้ตอนกลางคืนหูเทลงมาแบบหนักมากนะคะ มีลมด้วย ตากผ้าไว้นี่หล่นเลยแม่แม่ <laughs> จะถึงง่ายไหม พามาชมบรรยากาศทุ่งนานะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ บ้านหนองบัวนะคะแม่แม่ บ้านหนองบัว บรรยากาศดีที่แรกว่าจะเอาสองสาวมาด้วยนะคะ เขาไม่มาเขาทำการบ้าน นักเรียน <laughs> ป๊าดควาญไมค์ เห็นไหม เห็นไหมแม่แม่ขานู่น <laughs> ขาเขายาวเนาะ ขาเราสั้น ถ่ายเก็บภาพวิดีโอด้วยนะคะ ถึงแล้วบ่ อุ้ย <laughs> เดินออกกำลังกาย มีน้ำไหม ถ้ามาคนเดียวหนู หนูก็ไม่รู้นะคะ หนูก็ไม่ทราบว่านาไหนเด้นาของคุณปู่คุณย่านะคะ มาบ่อยก็ไม่จำเด้ ถ้ามีสัญลักษณ์อย่างเงี้ย จำได้อยู่ นู่นควาญไมค์ นู่นรถเรา ไป <laughs> ไปกันต่อ ดีที่แบบคันนาใหญ่มากนะคะแม่แม่ อู้เดินง่ายอยู่ แบบหญ้ามันไม่ค่อยขึ้นแบบรกอย่างเงี้ยค่ะ คันนา มันก็เลยแบบเดินง่ายนะคะ ดูท้องฟ้าดูก้อนเมฆ อู้ ฝนตกเหมือนกันนะคะแม่แม่ค่ะ ช่วงบ่าย แล้วก็หยุด หกนาทีแล้วนั่นนี่คลิปเราอะ <laughs> เขามานากันเยอะอยู่ ส่วนมากแบบผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ วัยรุ่นก็มี ลูกๆหลานๆชาวชาวนาอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาทำนาเนาะ ทำนารอบนี้แบบ ได้มานาบ่อย บ่อยกว่าทุกครั้งที่ทำนะคะ บ่อยกว่าทุกปีอ่ะ ปีนี้ ฮะ นาไหนนี่ ไหนนาไหมอยู่ไหน นี่ โอ้นี่ นี่อู้ยงามอยู่ <laughs> อันนี้นะคะ นา นาคุณปู่คุณย่า เอาแล้วไม่เดินเตลิดไปทำไม อ๋อ จำได้ นู่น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 เห็นไหมเขาทำนาเขาน่าจะจะซ่อมนาบ่ เขาดำนากันหรือเปล่า โอ้ เอาหญ้าเอาวัชพืชออกนะคะ
น่าคึกไว้
อะไร น้ำ นี่กำลังสมบูรณ์เลยนะนี่เนาะ น้ำกำลังพอดีเนาะ
เริ่มตั้งแต่ปนา
<laughs> ยังไม่รู้
เฮ้ยบนนี่เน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 ่
ฮะ
เน่ เน่เน่บนให้เต้นนี่ เอ๋หรอ
อืม
ดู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  ดู
มันก็ไม่ค่อยขึ้นเยอะเท่าไหร่เด้นี่เนาะ มันไม่ค่อยถี่ เสียงเขียดแบบ บรรยากาศดีมากนะคะ ช่วงเย็น ท้องฟ้าแสนงาม คันนาใหญ่มากเลยนะแม่แม่นี่ เดินยังไงก็ไม่ตกหรอกเด้อคันนานี้ ใหญ่แฮง เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมนะคะ เพียงเท่านี้นะคะแม่แม่นี่ อย่าเพิ่งลืมน้องควานกับควานไม้นะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรนะคะแม่แม่ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนู่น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 บ้านควานไม้นะคะแม่แม่นู่นนู่น
ปิดไว้หรอไหม
<laughs> นู่นไหนบ้านหลังไหนมีหลายหลังอยู่นะ เดี๋ยวลงคลิปเลย อันนี้จะเอาลงบ้านแดง เอาไว้ในเอาลง YouTube
ไหน นู่นหลังคานี่นี่นี่
เอาไว้ลงใน YouTube นะคะ อันนี้
นี่นี่ครับ ตรงนี้ หลังคานี้ครับ
นะ
ที่หักอีก โอ้
ไม่ใช่ นู่น นี่ตรงไอ้ตัวนี้นี่เห็นไหมเออ <laughs> นั่นน่ะ
แม่นบ่ โอ้เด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 ้
นั่นน่ะโอ้ย
เออ
ชี้บ้านตัวเองก็ชี้ผิด เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แม่แม่คะฝาก กดไลค์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องควานกับควานไม้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแม่แม่ คลิปนี้เดี๋ยวน้องควานไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวทำงานก่อนนะคะแม่แม่คะ สวัสดีคะ
สวัสดีคร่ับ